เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถบ้านเดิมๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ กับราคามอไซค์เอาไปขี่กันแดดกันฝนได้สบาย เครื่องดีเกียร์ออโต้ใช้น้ำมันล้วนๆครับไม่แก๊สครับเครื่องสดๆ ใช้งานได้ปกติเลยครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง 4 บานช่วงล่างยังดี สีสันยังสวยเดิมบางครับ 90% ได้เลย อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อย แม็กขอบ 15 ครับ ยางยังดีใช้ได้อีกนาน เครื่องเสียงมีฟังไม่มีเหงา ห้องเครื่องสะอาดเดิมบางครับคานหน้ายังเรียบๆไม่มีรอยชนหนักครับ แม็กขอบ 15ครับยางยังดอกดีอยู่ครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ราคาเปิดมาที่ 55,500 บาท ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่เมืองสกลนคร เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ